สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสะพานสายรุ้ง รายการที่จะเป็นสะพานเชื่อมโยงคุณผู้ชมสู่เรื่องราวของครอบครัว การเรียนรู้ และการพัฒนาภายในของมนุษย์ เพื่อสร้างสังคมอุดมสุขให้เด็กๆได้เติบโตงดงามตามวัยค่ะ ครอบครัวอุดมสุขของเราในวันนี้ คุณพิภพธงชัย จะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรณ์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ถึงประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมา เกี่ยวกับกรณีน้ำมันดิบรั่วที่บริเวณมาบตาพุดและแพร่กระจายไปยังอ่าวพร้าว ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายอย่างไม่อาจประเมินค่าได้ โดยเฉพาะในด้านของสิ่งแวดล้อมค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับคุณพิภพครับ
ได้ยินชื่อเสียงมานาน
โอ้ยใครดังกว่ากันก็น่าจะรู้
<laughs> อาจารย์อยากกว่าเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องทะเล
อ๋อครับ
เรื่องสัตว์น้ำเรื่องในอ่าวไทย
ใช่ครับ
จริงๆไม่ใช่เฉพาะอ่าวไทยด้วยปาลาปากอสก็ไปมา
ฮะใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะครับอาจารย์ถ้าเที่ยวนี้เนี่ยเกิดวิกฤต
ครับ
นะก็ดูว่าจะใหญ่โตอาจารย์ว่าใหญ่โตไหม
ครับ คือจริงๆถ้าถามว่าใหญ่โตไหมเนี่ยครั้งนี้เนี่ยครั้งก่อนๆอย่างสึนามิเนี่ยใหญ่กว่าพื้นที่กว้างกว่าแต่สึนามิเนี่ยเป็นเรื่องของธรรมชาติใช่ไหมครับมันก็แก้ไขกันไป แต่ขณะที่ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของมนุษย์เพราะฉะนั้นในเรื่องของมนุษย์ที่ใหญ่โตและภาพเป็นที่กล่าวขวัญกันทั่วไปหมดเนี่ยครั้งนี้ถือว่าชัดเจนมากที่สุดครั้งหนึ่งในรอบโอ้20 ปีก็ว่าได้
นานๆเราเจอทีใช่ไหมใหญ่ๆอย่างนี้ สำหรับเมืองไทย
เอ่อ นานๆเป็นข่าวทีดีกว่าฮะ
<laughs>
<laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
แสดงว่าเรื่องปัญหาเรื่องน้ำมันในทะเลในอ่าวไทยนี่มีอยู่เสมอๆใช่ครับ
ครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดตาม record นะฮะครั้งนี้เป็นครั้งที่9ในรอบตั้งแต่ปี
ครับ
45 4 44 45 ไล่มาจนถึงปีนี้ก็ประมาณสัก10กว่าปีเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่9ที่มีการรั่วไหลที่บันทึกไว้โดยกรมเจ้าท่านะครับ ซึ่งแต่ครั้งนี้ถ้าเกิดพูดถึงปริมาณน้ำมันที่ไหลมาเนี่ยตามที่เขาแจ้งนะฮะก็ไม่ได้เป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดเพียงแต่ว่า ที่มีมากกว่านี้ก็เคยมีเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เข้าอ่าวเข้าเกาะอะไรอย่างนี้ครับ
เถียงกันระหว่าง 50,000 กับ 500,000
อันนี้ต้องเถียงกันเองครับผมไม่ไปเถียงกับกรณีเนี่ยผมไม่เถียงด้วยครับ
ไม่ยุ่งด้วย <laughs> ผมอ่านคำสัมภาษณ์ของอาจารย์เนี่ยเห็นอาจารย์รู้สึกให้ข้อคิดและข้อควรระวัง ในการแก้ไขปัญหาเที่ยวนี้พอสมควรผ่านมาถึงวันนี้อาจารย์เห็นว่าเป็นยังไง
ครับ คือที่แรกเนี่ยผมกลัวว่าเขาจะไม่สนใจไม่ใส่ใจ
ครับ
ทุกคนจะบอกว่า 7 วันจบ 15 วันจบ แล้วก็ไป เช็คกันเฉพาะที่อ่าวพร้าว
นายกบอก3 วันซะด้วย
อันนั้นแล้วแต่ผมไม่ทราบนะฮะยังไงก็ตามเนี่ยผมก็พยายามจะเตือนว่าเรื่องของคราบน้ำมันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นปัญหาที่จะจบได้ในระดับวันนะระดับเดือนนี่ยังคิดหนักเลย
<laughs> แล้วแต่
จริงๆมันต้องระดับปี เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเกิดในเมืองไทยเป็นที่แรก มันมีคดีเรื่องมันมีกรณีเรื่องคราบน้ำมันเนี่ยทั่วโลกมานานนานนมกาเลแล้ว หรืออย่างถ้าเกิดยังแรงๆอย่างเงี้ยคือจริงๆเนี่ยต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าคดีความที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยทั้งสองคดีเนี่ยเกิดจากคราบน้ำมันทั้งนั้น
อืม
ครั้งแรกก็คือเอ็กซอนนะฮะที่阿拉สกาเรือน้ำมันร่ม ครั้งนั้นเนี่ยก็ยาวค่าใช้จ่ายสูง
อืม
ชดเชยสูง
ครับ
และตามครั้งที่สองก็คืออ่าวเม็กซิโก ที่พวกเราคนไทยก็เห็นภาพกันเต็มไปหมด
โอ้นั่นใหญ่มากครับ
อันนั้นค่าชดเชยตอนแรกก็ล่อไปตั้ง500,000กว่าล้าน ยังไม่จบนะฮะแค่งวดแรกอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคราบน้ำมันเนี่ยมันเป็นกรณีที่น่ากลัว
จากกรณีน้ำมันรั่วครั้งใหญ่ที่อ่าวเม็กซิโกเมื่อ 3 ปีก่อนนั้น ส่งผลให้มวลน้ำมันมหาศาลเคลื่อนเข้าสู่ชายฝั่งสหรัฐอเมริกา ถือเป็นหนึ่งในการรั่วไหลของน้ำมันดิบที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่คนงานกำลังขุดเจาะน้ำมันที่ระดับความลึก 1,500 เมตร แล้วเกิดระเบิดและเพลิงไหม้ขึ้น ทำให้คนงานเสียชีวิตทันที 11 ราย และบาดเจ็บ 17 ราย เจ้าหน้าที่ทางการสหรัฐและบริษัท British Petroleum หรือ BP ใช้เวลาดับไฟนาน 3 วัน จนกระทั่งแท่นขุดเจาะจมลงสู่ใต้ทะเล และปล่อยน้ำมันดิบปริมาณมากกว่า 4.9 ล้านบาร์เรลรั่วไหลลงสู่อ่าวเม็กซิโก ระบบนิเวศทางทะเลในบริเวณนั้นถูกทำลายเสียหายราบคาบ สัตว์ทะเลเสียชีวิต และได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก รัฐบาลสหรัฐออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ของ BP ทำความสะอาดคราบน้ำมันทั้งหมด และกู้แท่นเจาะที่จมหายไป ซึ่งใช้เวลานานถึง 87 วัน จากเหตุการณ์ครั้งนั้น หน่วยงานหลาย ๆ ฝ่ายได้ออกเก็บตัวอย่างสัตว์ทะเลเพื่อนำมาวิเคราะห์หาสารตกค้าง โดยสารที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจคือ สารในกลุ่มโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน หรือ PAH เนื่องจากมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่า สารกลุ่มนี้มีพิษก่อให้เกิดมะเร็งได้หลายชนิด รวมทั้งสามารถตกค้างและสะสมอยู่ในสิ่งแวดล้อม สัตว์ทะเล และในร่างกายมนุษย์ได้เป็นระยะเวลานาน โดยทั่วไปแล้ว สัตว์ทะเลที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะมีสารกลุ่ม PAH สะสมได้แก่ กุ้ง ปู และหอยนางรม เนื่องจากสัตว์พวกนี้มีความสามารถในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกายน้อยกว่าสัตว์ที่เป็นอาหารทะเลชนิดอื่น จึงมีการประกาศห้ามจับสัตว์น้ำเพื่อบริโภค หรือจำหน่ายในบริเวณที่พบคราบน้ำมันและบริเวณใกล้เคียง จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ชาวโลกได้เห็นถึงวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งดูเหมือนว่าจะแก้ไขได้ไม่ตรงจุด โดยที่รัฐบาลสหรัฐตัดสินใจใช้สารสลายคราบน้ำมัน ฉีดลงไปใต้ท้องทะเลท่ามกลางเสียงคัดค้านว่าสารเคมีที่ใช้นี้จะเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศ ซึ่งเท่ากับเป็นการแก้ปัญหาจุดหนึ่ง แต่กลับเป็นการก่อปัญหาใหม่ขึ้น งานวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร Environmental Pollution ฉบับกุมภาพันธ์ 2556 รายงานผลจากการทดสอบความเป็นพิษของแบคทีเรียที่เป็นอาหารของสัตว์น้ำในทะเลพบว่า การใช้สารสลายคราบน้ำมันในอ่าวเม็กซิโก มีความเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตในทะเลมากกว่าสารพิษจากน้ำมันถึง 52 เท่า หัวหน้าคณะวิจัยให้ความเห็นว่าสารสลายคราบน้ำมันมักถูกใช้เพื่อกำจัดน้ำมันรั่วไหล แต่เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นพิษของสารตัวนี้น้อยมาก และการวิจัยชี้ให้เห็นว่าเราประเมินค่าความเป็นพิษของสารตัวนี้ต่ำไป ตามชนิดที่ประธานวิทยาลัยด้านชีววิทยาที่เป็นผู้สนับสนุนห้องปฏิบัติการถึงกับบอกว่า บางทีเราควรปล่อยให้น้ำมันไหลสู่ชายฝั่งอย่างอิสระ ซึ่งแม้จะใช้เวลานานกว่า แต่มีความเป็นพิษต่อระบบนิเวศในทะเลน้อยกว่า
ของเมืองไทยไม่ใหญ่กว่านั้นไม่ใหญ่ขนาดนั้นแน่นอนเพียงแต่ว่าภาพที่ออกไปหรืออะไรออกไปเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าไม่ว่าเรากระทำอะไรไปมันจะเป็นการแก้ไขก็ตาม อย่างคุณพิภพอาจจะได้ยินเสียงว่าได้ยินว่า สารเคมีน้ำมันมานะสารเคมีลงไปผมก็พยายามจะบอกว่าสารเคมีมันก็ต้องมีผลกระทบนะมันไม่มีสารเคมีไหนในโลกที่ลงแล้ว เรา
มันไม่เกิดอะไร
ไม่เกิดอะไรมันไม่มีทางเขาก็พยายามจะมันก็มีข่าวคราวว่าโอ้มันไม่เป็นอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ให้ใช้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ในเขาก็บอกว่าทั่วโลกก็ใช้กันผมก็บอกว่าใช่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะใช้คุณก็ต้องยอมรับผลกระทบคุณก็ต้องกลับมาตรวจเช็คว่ามันเกิดผลกระทบไหมแล้วถ้าเกิดมันเกิดผลกระทบคุณก็ต้องมา
มาฟื้นฟูครับ
ฟื้นฟูแก้ไขใช่ก็คือยอมรับว่าต้องมีการตรวจเช็ค
ครับมันมีระดับของมันใช่ไหมน้ำลึกน้ำตื้นบนหาดทรายในการใช้ คราบน้ำมันเข้าไปแล้วใช้สารเคมีเข้าไป
คือใช้สารทำให้น้ำมันจมสารนี่มันไม่ได้เป็นสารพิษอะไรมากมายหลักการมันง่ายมากฮะก็คือทำให้น้ำมันแตกตัวจากกันซึ่งถ้าเกิดน้ำมันแตกตัวปุ๊บเนี่ยมันก็จะจมลงหน่อยหนึ่งจมลงนี่ก็ตามหลักการเนี่ยก็ประมาณสัก10 เมตรไว้ง่ายๆเพราะฉะนั้นพอจมเสร็จแล้วมันก็ลอยเป็นเม็ดเล็กๆพวกแบคทีเรียอะไรก็ย่อยสลายได้อันนี้จริงเพียงแต่ว่าถ้าเกิดไอ้10
อืม
เมตรเนี่ยมันลอยอยู่กลางทะเลลึก100 เมตรก็ไม่มีใครเดือดร้อนมันอาจจะลอย15
อืม
วัน20 วันเดือนหนึ่งก็แล้วแต่มัน มันก็ย่อยสลายไป
มันลอยแล้วมันไปไหน
คือถ้าเกิดสมมติมันลอยอยู่กลางทะเลถ้าเกิดในทะเลลึกเนี่ยมันลอยแล้วเขาต้องพยายามกักให้มันอยู่แถวๆนั้นหรือลอยอยู่แถวนั้นกว่ามันจะเข้าฝั่งหรืออะไรมันก็นานมากแต่ของเราเนี่ยมันใช้กันอยู่
ในทะเลลึกฮะ มันเข้าฝั่งกันแล้ว
มันจะถึงฝั่งอยู่แล้วน้ำลึก8 เมตรบ้าง10 เมตรบ้างอย่างเงี้ยโอกาสที่คราบน้ำมันที่แตกตัวแล้วลงไปถึงพื้นเนี่ย
ครับ
มันก็มีซึ่งถ้าเกิดลงไปถึงพื้นปุ๊บเนี่ยบางอันบางเม็ดเนี่ยอาจจะหลุดเข้าไปอยู่ในอนุภาคของดินอยู่ในดินไว้ง่ายทั้งหมดที่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่ามันปนไม่ปนแต่ทั้งหมดที่พูดก็คือเราก็ต้องมาตรวจเช็คต้องตามต้องเช็คต้องดู
คือต้อง ตามดู ไม่ใช่ว่า3 วัน 7 วันเดือนหนึ่งเสร็จแล้วก็เลิกกัน
ไม่มีคราบน้ำมันไหนในโลกที่ผมเคยได้ยินมาว่าเดือนเดียวเสร็จนะครับว่าง่ายๆไม่มีทาง
เหตุที่เดือนเดียวไม่เสร็จมันมีอะไร
เพราะน้ำมันเนี่ยยังไงก็ตามมันเป็นสิ่งแปลกปลอมน้ำมันคือสิ่งที่อยู่ใต้ดินใต้พิภพเราดูดมันขึ้นมาใช้โอเคเรายอมรับความเสี่ยงในการดูดมันขึ้นมาใช้แต่ถ้าเกิดมันหลุดรั่วกรณีที่หลุดรั่วออกไปเนี่ยมันก็อาจจะย่อยมันอาจจะไปปนเปื้อนกับอย่างอื่นแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือมันมีหลายเรื่องทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องห่วงโซ่อาหารถ้าเกิดมีแพลงก์ตอนน้ำมันอาจจะไปปนเปื้อนในแพลงก์ตอนแล้วมันอาจจะมีการกินต่อไปเรื่อยๆจนถึงปลาถ้ามีปูม้าที่อยู่ชอบอยู่ตามพื้นน้ำมันลงไปปูหายใจเข้าไปเข้าไปติดอยู่ตามเหงือกปูก็อาจจะป่วยอาจจะตายหอยที่กรองน้ำกินเป็นอาหารถ้ามีน้ำมันปนเปื้อนอยู่มันก็อาจจะกรองเข้าไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของระบบนิเวศทั้งหมดในพื้นที่นั้นเนี่ยก็จำเป็นต้องมีการตรวจเช็คกันให้ชัดเจนว่าปริมาณสัตว์มันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าสัตว์ยังตายไปฟื้นหรืออะไรก็ว่ากันไปเอามันต้องดูกัน
ครับ ในความเชี่ยวชาญของอาจารย์เนี่ยคิดว่าเที่ยวนี้กินบริเวณกว้างเท่าไหร่
คือจริงๆโชคดีที่เรามีภาพถ่ายดาวเทียมนะฮะเราสามารถเอาภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมาวิเคราะห์ตลอดว่าวันแรกเนี่ยตั้งแต่เกิดขึ้นอยู่ห่างจากเกาะเสม็ด40 กิโลแล้วมันวิ่งตรงมาหาเกาะเสม็ดขนาดคราบน้ำมันเราก็รู้ว่ามันกว้าง2เพราะฉะนั้น40คูณ2ก็80 กิโลแล้วเข้ามาในอ่าวบ้านเพตอนที่มันเป็นฟิล์มลอยไปลอยมาอ่าวบ้านเพกว้าง10ไอ้นี่อีกประมาณออกไปอีกประมาณ 4-5 โลก็ตีซะอีก50 50บวก80ก็ไม่ต่ำกว่า130กิโลเมตรตารางกิโลเมตร
นั่น พื้นที่จะต้องดูแลกันต่อไป
130ตารางกิโลเมตร
การดูแลในระยะยาว
โอ้ในระยะตอนนี้เนี่ยเราขึ้นเพิ่งมาถึงระยะสั้นจริงๆนี่มันแค่จุดเริ่มต้น
ครับ
เราเก็บมันหมดแต่ก็จริงๆอาจจะยังไม่หมดเพราะว่าขุดไปก็ยังไม่บอกว่ามีน้ำมันซึมมาจากข้างล่างคือมันพอมันซึมลงไปแล้วเนี่ยเราตักทรายข้างหน้าออกไอ้ทรายข้าง
แต่ที่มันไปอยู่ใต้
มันอยู่ข้างล่างแล้วพอน้ำขึ้นมาปุ๊บมันก็เอ่อขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่เอ่อมันดำปิ๊ดปีเหมือนตอนแรกแต่ตรงนี้ก็ต้องคลีนกันไปเรื่อยๆ
ทำความสะอาด
ขณะ ครับใช่ขณะที่ในส่วนของอื่นๆที่ว่า ระยะสั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูปะการังว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวว่าโอ้มีบางจุดก็อาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆ ต้องไปดูเรื่องของหญ้าทะเลหญ้าทะเลนี่ค่อนข้างน้อยแล้วก็เขาก็แจ้งบอกว่าไม่ค่อยมีปัญหาขณะที่ในเรื่องของพื้นท้องทะเลเนี่ยเราต้อง ส่งเครื่องมือไปเก็บตะกอนเก็บดินเก็บสัตว์เข้ามาเพื่อที่จะมาตรวจเช็คว่ามันมีน้ำมันปนเปื้อนหรือมีปัญหาหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งแพลงก์ตอนในน้ำที่ลอยไปลอยมาเราก็ต้องตรวจเช็คดูว่ามันเอามานับจำนวนว่ามีน้อยเยอะหรืออะไรมีปัญหาเรื่องการปนเปื้อนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะจำเป็นต้องมีการมา
ครับ
ตรวจสอบแล้วก็เฝ้าดูหากจำเป็นต้องชดเชยอะไรหรือต้องเจรจาเรื่องของการชดเชยก็สามารถที่จะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เข้าไปช่วยได้
เพื่อมาพิสูจน์ว่า ชาวประมงไม่สามารถหาปลากุ้งหอยปูปลาได้เหตุเกิดจากการทำลายห่วงโซ่อาหาร
ครับ ครับก็คือจริงๆมันก็เป็นทั้งสองทางเพราะว่าบางทางเนี่ยก็อาจจะเป็นชาวประมงบางแห่งหรือคนที่ไม่ใช่ชาวประมงด้วยซ้ำมาเคลมอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลักฐานของเราเนี่ยไม่ได้เอาไว้เข้าข้างใครนะฮะหลักฐานเอาไปกองกลางเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งมันก็สามารถช่วยเขาในเรื่องของการเจรจาคุณพิภพก็คงเจรจาเยอะกว่าผมอยู่แล้วมันต้องมีอะไรอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะเจรจาไม่ใช่มีปากสองคนมันฟัดกันแหลก
อ่า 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 มันต้องมีวิธีการที่จะตรวจสอบ
ครับมันคือมันเป็นสิ่งมันเป็นข้อมูลกองกลางมันจะต่างนิดคือเราไม่ใช่ไปตรวจสอบเราเตรียมไว้เลยเตรียมไว้เพราะการเจรจาจะต้องเกิดหลังจากนี้6เดือน7เดือน8เดือนปีหนึ่งหรือต่อไปเรื่อยๆอีกยาวนานบางคดีน้ำมันล่อไปตั้ง15ปี
อืม เที่ยวนี้ของทะเลไทยอาจารย์ประเมินว่ามันจะยาวนานเท่าไหร่ในการปัญหาที่มันจะต่อเนื่อง
เรื่องของใน
รวมทั้งปัญหารอบด้านเลยนะฮะ
ปัญหามันหลายเรื่องฮะในเรื่องของภาครัฐที่ออกไปในเรื่องของการปรับตัวของภาครัฐจริงๆแล้วเอาเฉพาะในส่วนของเรื่องคราบน้ำมันแล้วก็เรื่องเจรจาในศาลที่ผมไม่ทราบมันคงหลายปีอยู่อะ
ครับ อ่า
กว่าจะจบมาให้นั่นมันยาวฮะระบบนิเวศที่จะกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยอย่างแนวปะการังเนี่ยก็ต้องช้าสุดแนวปะการังอาจจะใช้เวลา ไม่ต่ำกว่าหลายปี5-6 ปีขึ้นไปนะฮะกว่ามันจะกลับมาฟื้นเหมือนเดิม
ครับ เพื่อจะกลับฟื้นขึ้นมาได้แล้วมีอะไรครับ
ใช่ครับ
ที่มันจะฟื้น
หาดทรายนี่จะเร็วหน่อย
หาดทราย
หญ้าทะเลผมไม่คิดว่ามันกระทบมากนะปัญหาที่สำคัญที่สุดคือพื้นท้องทะเลเพราะว่าพื้นท้องทะเลมองไม่เห็นนะมันอยู่ข้างใต้อะ
อืม ฟังดูแล้วรู้สึกก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่โตพอที่เราจะ ควบคุมได้ และดูแลได้ฟื้นได้
ฟื้นมันต้องใช้เวลาก็ทำก็ต้องทำเท่าที่ทำได้ทำได้แค่ไหนก็ต้องทำได้
ครับ ฮะ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดถามว่ารับมือได้ไหมอะไรในอนาคตอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
เที่ยวนี้ถือว่ารับมือได้
ได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่ได้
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 เพราะอะไร
อ่ะก็ถ้าเกิดได้เหรอมันก็ต้องไปเกิด <laughs> มันก็ไม่เกินหาดสิครับอันนี้คำตอบนี้ผมเชื่อว่าถามใครก็ตามเนี่ยทุกคนก็คงจะต้องตอบคำถามคำตอบเดียวกันว่ามันไม่ได้อะ
มีตัวอย่างประเทศไหนที่ว่ารับมือได้ดี
มีหลายประเทศที่เขาสามารถกันได้
ยกตัวอย่างถ้าเทียบกับไทยฮะ
โอ้อย่างออสเตรเลียบางที่ก็เขารั่วอย่างบริสเบนที่รั่วก็อยู่ในอ่าวด้วยนั้นกันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นมีหลายประเทศที่ทำได้ใช้ทุ่น
เขากันยังไงถึงได้อยู่ อืม
เพียงแต่ว่าเขาทุ่นเขายาวทุ่นออกสั้น
ของเราได้ข่าวว่าสั้นนิดเดียว
ก็
ที่ยาวอยู่สิงคโปร์20 กว่าเมตรใช่ไหมที่สั้น
200ครับ
สอง
แต่น้ำมันกว้าง2 กิโล อันนี้ก็ต้องว่ากันไปอันนี้ก็ต้องไปปรับปรุงกันนะก็รู้ว่ามันสั้นเกินไปก็ต้องทำอะไรสักอย่าง
เพราะเราไม่เคยเจอเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้หรือเคยเจอ
ปัญหาของเราอย่างเงี้ยคือเนี่ยเราจะไม่เคยเจอคือเราส่วนใหญ่ที่เรารั่วเนี่ยมันรั่วใกล้ๆท่าเรือหรืออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็คุมกันอยู่
ครับครับ